เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะครับวันนี้มาเจอกันดึกหน่อยนะครับผมวันนี้มาเจอกันดึกหน่อยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็กลัวว่าไฟมันจะดับแล้วโปเชครับดับจริงครับผมช่วงนี้ จังหวัดไหนหรือว่าบ้านใครเนี่ยฝนตกก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมทุกคนตอนที่ฝนตกนี่แบบโอ้โหลมทั้งลมทั้งฝนนะครับกลัวบ้านจะพังมากๆนะครับผมคอยอยู่ในบ้านภาวนามันหยุดสักทีนะครับจริงๆก็อยู่ได้สักพักเลยครับผมแต่ว่าต้องไปเคลียร์ของกระจัดกระจายหน้าบ้านนะครับผมแรงมากๆเลยนะทุกคนเอาละก็สวัสดีนะครับหัวข้อของเรานะครับผมที่ผมจะมาทำในวันนี้เนี่ยซึ่งมันมีคนมา request อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็อยากจะบอกนะครับผมว่าควรที่จะใช้ยังไงถึงเรื่อง perk นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าคลิปในวันนี้อาจจะมีแค่การบอกเล่านะครับผมอาจจะไม่มีการทดสอบหรืออะไรนะเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะผมอัดคลิปตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับก็ต้องรีบทำหน่อยละหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะพัฒนาฝีมือนะครับผมซึ่งมันก็มีประโยชน์มากๆนะถึงแม้ว่าผมจะรีบทำแบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมและก็ใครเนี่ยที่อยากจะเติมเกมแบบคุ้มๆนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรื่อง perk นะครับผมเรามองข้ามแทบจะไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่างงกับการใช้แล้วก็เซต combo มันที่เราควรจะใช้อะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกไว้เลยว่า perk เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแต่ว่าขอก่อนอื่นเลยนะใครเนี่ยที่เป็นมือใหม่เนาะอันนี้ขอพูดก่อนเลยละกันนะครับมือใหม่อาจจะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วผมเนี่ยจะไปหา perk มาจากไหนผมเพิ่งเป็นมือใหม่นะครับ perk เนี่ยก็คือส่วนพวกนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นเหรียญตรานะครับผมเป็นชิปอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเหมือน CPU นะครับก็เจ้าตัวเนี้ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวละครของเรานะครับแล้วก็ movement การเล่นด้วยนะมันสำคัญมากๆนะครับอย่ามองข้ามนะก็ลองย้อนมาดูนะครับอันนี้บอกก่อนนะว่าสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะได้ perk เนาะวิธีที่1นะครับผมก็เป็นวิธีนี้เลยนะครับซึ่งมันเป็นวิธีที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับก็คือการเพิ่มระดับเลเวลของตัวละครของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูนะผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ว่าด้วย perk เนี่ยหลายๆ perk นะครับอ่ะอย่างเช่นอันนี้เลเวล51นะครับก็จะได้ perk แบบว่า alert นะครับผมหรือว่าแสดงตำแหน่งทั่วไปของศัตรูในแผนที่นะครับอันนี้ก็จะได้ตอนเลเวลตัวละครของเรา 51 นะครับก็จะได้ perk เจ้าตัวนี้มานะครับรวมถึงก็จะมีออเปอเรเตอร์ด้วยนะครับผมนี่ฮะเป็น skill ของเรานั่นเองนะครับก็มีหลายอย่างมากเลยนะป้อมปืน perk อะไรแบบนี้นะก็เลเวล 39 อะไรแบบนี้ก็ได้รับในสำหรับมือใหม่ก็ปั้นเลเวลให้เร็วนะครับผมเพื่อที่จะได้ของรางวัลหรือว่าอัปเกรดตัวละครของเราได้นะครับด้วยตัวละครจริงๆผมจะพูดว่าแบบอัปเกรดตัวละครมันก็ไม่ใช่นะครับมันเป็นการอัปเกรดการเล่นของเรานั่นเองนะครับผมเพราะว่า perk เนี่ยมีรวมๆอยู่ 3 สีนะครับผมด้วยระดับแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู perk เจ้าตัวแรกเลยด้วยกันนะครับหรือว่า perk แดงของเรานั่นเองนะครับโดย perk นี้เนี่ยก็จุดเด่นเลยนะผมรู้สึกว่า perk เจ้าตัวนี้มันจะเป็น perk เรื่องของ movement การเดินนะครับผมนี่ครับเหมือนอะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมอัตราฟื้นฟูเลือดอะไรแบบนี้เนาะ damage ระเบิดวิ่งเร็วขึ้นนะครับควักปืนเร็วขึ้นเติมอาวุธขว้างอะไรแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น movement การเล่นล้วนๆเลยเนาะแต่ว่าก็มีสิ่งที่ผมยังไม่ได้นะครับก็ไปซื้อในร้านค้าได้แล้วก็ปล่อยระเบิดมือ1ลูกเมื่อตายนะครับผมอันนี้ก็เห็นคนใช้เยอะเนาะซึ่งจริงๆแล้วผมต้องบอกไปเลยนะครับว่า perk เนี่ยมันมีลักษณะการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วผมก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้จะมาพูดแบบละเอียดอีกสักรอบหนึ่งเลยกันนะครับสำหรับใครที่งงเนาะก็มีแฟนคลับนะที่ถามผมมาใช่ไหมว่าพี่ครับวิธีการจัด perk เนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรแล้วก็การจัด perk เนี่ยเราต้องแบบจัดแบบไหนบ้างนะครับเพื่อที่ให้มันเหมาะสมกับเราแล้วก็ดีที่สุดนะครับคือผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันจำแนกแจกแจงได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นมันจะเยอะก็ตามแต่ผมบอกเลยว่าจำแนกออกมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะนะครับอย่างแรกก็อย่างที่เห็นนะครับ sniper เนาะอันนี้ก็เป็น step 1และต่อไปก็สไตล์ที่ 2 ก็จะเป็นพวกSMG เข้าชาร์จอะไรแบบนี้นะครับแล้ว SMG เนี่ยก็ควบไปกับลูกซองนะครับผม perk เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น perk การเข้าชาร์จแล้วก็ป้องกันการตายจากการเข้าชาร์จนะครับผมแล้วก็3เนี่ยก็จะเป็น LMG หรือ AR ที่เน้นการยิงในระยะกลางนะครับคือรวมๆแล้วผมคิดว่ามี 3 รูปแบบนี้แหละครับรูปแบบแรกก็คือรูปแบบ snipe ใช่ไหมรูปแบบที่ 2 ก็เป็น AR หรือว่า LMG นะครับยิงในระยะกลางกับไกลใช่ไหมแล้วก็รูปแบบสุดท้ายก็เป็น SMG นะครับรูปแบบการใช้ของมันนะครับไม่ได้ยากเลยครับทุกคนแค่เชื่อมั่นในตัวของตัวเองนะครับแล้วลองพิจารณาตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใน step ไหนนะครับถ้าอย่างเป็น SMG แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ perk อันแรกผมเน้นไปเลยว่าวิ่งเร็วขึ้น 5% นะครับผมแล้วก็ความเสียหายเมื่อตกจากที่สูงลดลงอย่างมากอันนี้ก็ผมต้องการให้ผมเล่น SMG เนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมเนี่ยคิดง่ายๆเลยครับผมถ้าเป็น SMG เข้าชาร์จก็วิ่งเร็วไปเลยหรือว่าจะเป็นอัตราการฟื้นฟูเลือดก็ได้นะครับถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆเราชาร์จไปแล้วอุ้ยเราเจ็บเราจุกมามันก็จะเพิ่มเลือดเร็วขึ้นนะครับหรือแบบลด damage จากระเบิดลงเวลาเราเข้าไปโอ้โหระเบิดลงมา perk อันแรกเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับที่เกี่ยวกับพวก SMG นะครับหรือว่าเคลื่อนที่เร็วขึ้น 12% เมื่อเดินหรือนั่งอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าลูกซองใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็น่าจะไม่จำเป็นนะครับผมอันนี้ก็ไม่จำเป็นอาวุธขว้างเนี่ยก็ส่วนมากนะจะไม่จำเป็นกับพวกการเข้าชาร์จเร็วๆนะการเข้าชาร์จเร็วๆส่วนมากก็ปาระเบิดแบบปาระเบิดสูตรไปอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าอยู่ในระยะกลางอย่าง LMG อะไรแบบนี้ก็ปาระเบิดแบบว่าเช็คคนได้นะครับอย่างเพิ่มความเร็วในการชาร์จเต็มของ ทักษะ Operator อันนี้ก็ได้นะแล้วแต่นะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนแบบจะเฉียดข้อดีของการวิ่งเร็วอะไรหรือฟื้นฟูเลือดเร็วอะไรแบบนี้ถ้าเสียนั้นไปทุกคนยอมรับได้ที่ทุกคนจะใช้แบบเพิ่มทักษะ Operator ให้มันเร็วขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้พูดถึง SMG นะครับการหายใจนานขึ้นเมื่อเล็งหรืออะไร sniper เห็นไหมทุกคนอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับ SMG เลยทุกคนก็ตัดไปหรือแสดงให้เห็นเค้าโครงเมื่อสร้างความเสียหายจากอาวุธอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับ LMG หรือ AR อันนี้เห็นไหมทุกคนตีความได้ง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายปล่อยระเบิดมือหนึ่งลูกเมื่อเราตายอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันสำหรับ SMG นะครับก็สมมุติว่าเราเข้าไปในจุดๆนั้นเนี่ยแล้วเราแบบไปนัวกันอะไรแบบนี้เนาะคือเข้าใกล้ศัตรูแบบประชิดอะถ้าเราตายแล้วมันหนีจากระเบิดของเราไม่ทันมันก็จะตายอะไรประมาณนี้เนาะเพิร์กที่2สำหรับ SMG นะครับอย่างที่เห็นไปนะอันนี้รู้สึกว่าผมใช้บ่อยที่สุดแล้วแหละก็เป็นการไม่ถูกล็อกเป้าด้วยระบบ Ghost Stick หรือ AI Control นะครับซึ่งมันจะเป็นการแบบล็อกแบบรถมันล็อกเราหรือว่า Hunter Drone นะครับที่บินมาแล้วก็สุ่มๆๆๆแล้วก็มาโดนเราอะไรแบบนี้อันนี้ก็ช่วยได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมมาช่วยแบบ เราเป็นด่านหน้าใช่ไหมเราอยู่ใกล้ศัตรูที่สุดอะแล้วศัตรูปล่อยรถมาแน่นอนนะเราจะโดนบ่อยที่สุดเพราะว่าเราเข้าหน้าสุดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เลยเหมาะกับ SMG เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเติมกระสุนเก็บกระสุนจากศพอันนี้ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับลดอาการกระตุกอันนี้ก็ไม่เหมาะเหมือนกันครับเห็นไหมก็หลายอันนะครับ UAV อันนี้ก็เหมาะอยู่นะครับผมอันนี้นะครับก็ผ่านทริปมาได้อะไรประมาณนี้เนาะทุกคนก็ลองอ่านดูนะคือต้องบอกไว้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมโดยการที่เราคิดว่าเราอยู่สายไหนแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับอย่างอันสุดท้ายก็เคลื่อนที่แบบเงียบๆหรือว่า dead silent อะไรแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจไหมถ้าเป็น SMG นะครับเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูอันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าถ้าจะใช้ตัวเนี้ยมันต้องใช้ควบคู่ไปกับ เอ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้ปกติแล้ว2ตัวนี้มันไม่ได้อยู่สีเดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> อันนี้มันเป็น combo เมื่อก่อนที่ใช้นะเนี่ยเฮ้ยหรือไม่ใช่ว่ะมันแยกกันเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนมันโกงมาก2ตัวนี้มันอยู่ด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวนี้เขาแบบเอามารวมกันแล้วเนาะอะไรยกตัวอย่างต่อไปนะครับถ้าสมมติว่าเราเป็น sniper นะครับผมก็ถ้าสมมติเป็น sniper ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนคือผมอาจจะใช้ประมาณนี้นะแต่จริงๆมันก็คล้ายกันเพราะว่าผมเล่น sniper แบบสายแบบชาร์จนะครับผมก็จะเป็นการเดินเก็บเสียงอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เล่น sniper จริงๆนะอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมแสดงตำแหน่งทั่วไปของศัตรูในแผนที่นะครับมาอยู่ใกล้เราอะไรแบบนี้ก็ช่วยทำให้เวลาคนที่จะมาเข้าใกล้ตัวเราอ่ะเราจะได้เห็นในแผนที่นะครับอันนี้สำหรับ sniper ก็ต้องฉีกห่างหน่อยใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้จุดอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้ามีใครที่แบบแค้นเราอ่ะมันกำลังจะมาหาเราอะไรแบบนี้มันรู้จุดเราตั้งแต่แรกที่เรายิงมันอะไรประมาณนี้มันมาหาเราใช่ปะเราอาจจะสู้แบบปืน AR ไม่ได้ถ้าเขามาชาร์จเราใกล้ๆอะไรประมาณนี้ก็เจ้าตัวนี้ก็จะช่วย sniper เหมือนกันอะไรแบบนี้เราก็ต้องใช้ที่มันเหมาะกับเรานะครับผมว่าเราอยู่สายไหนเนาะอย่างที่ผมจำแนกมาอยู่3สายนั่นแหละครับหรือว่าถ้าเราไม่ตายบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ไกลเราเล่น sniper อะไรแบบนี้ก็ใช้เป็นเพิ่มคะแนนการสังหารก็ได้เพื่อที่เราจะได้ใช้ skill ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึง skill ที่2เนี่ยก็เห็นไหมผมจะใช้เป็นลดอาการกระตุกเมื่อถูกยิงเพราะว่าเราซูมไปในระยะไกลเนี่ยเราโดนยิงสวนมาเป้าหรือกล้องของเราเนี่ยมันส่ายใช่ไหมอันนี้ก็จะช่วยลด มันก็เลยเหมาะกับ sniper นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการจัดแบบง่ายๆเลยนะรวมถึงอันนี้จริงๆแล้วผมใช้เป็นสาย snipe วิ่งชาร์จเนาะผมก็เลยใช้เจ้าตัวนี้แต่จริงๆแล้วหลายๆคนก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าหลังจากวิ่งเนี่ยความเร็วในการเตรียมอาวุธของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดระยะเวลาในการเล็งยิงของอาวุธของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับแบบพวก sniper นะครับผมเหมือนกันนะครับต่อไปถ้าเป็น AR เนี่ยเอาจริงๆแล้วผมก็พูดยากเหมือนกันนะคือ AR เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับ SMG เหมือนกันแต่ที่ผมใช้เนี่ยไม่ถูกล็อกด้วย score streak เหมือนกันเพราะว่า AR มันก็อยู่ในระดับกลางอะเนาะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยแบบเล่น AR แล้วแบบเน้นยิงไกลใช่ไหมหรือ LMG อะไรแบบนี้เนี่ยก็ใช้เป็นลดอาการกระตุกก็ได้นะครับสู้แบบระยะไกลไปเลยอะไรแบบนี้เนาะหรือจะเป็นการฆ่าด้วยอาวุธปืนหรืออาวุธประชิดเนี่ยครับผมก็จะช่วยฟื้นฟูเลือดนะครับแล้วก็ยึดจุดไว้อะไรแบบนี้ถ้าใครเล่น hard point นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เหมาะกับ AR หรือ LMG เช่นกันนะครับผมถ้าเป็นตัวตรึงจุดไว้ให้เพื่อนเนาะก็ใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับแล้วถ้าเป็น perk สีแดงอันแรกเนี่ยก็ใช้อัตราการฟื้นฟูเลือดก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นความเร็วในการชาร์จเต็มของ Operator ก็ได้เช่นกันนะครับหรือที่สำคัญเลยเนี่ยก็ perk ใหม่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมมันก็ perk ทุกอย่างอะมันอาจจะดูงงนะครับแต่ถ้าทุกคนอ่านไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เหมาะกับเราอะทุกคนไม่ต้องไปคิดมากครับทุกคนก็แค่คิดแค่ว่านะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างแบบเรียบร้อยเลยนะแต่ว่าผมจะมาปรับ mindset ให้ทุกคนแล้วกันนะครับคือความที่ทุกคนถามผมใช่ไหมทุกคนน่ะจะไม่มั่นใจในตัวเองในการเลือก perk นะครับคือข้อนี้ผมเข้าใจนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเริ่มเล่น Call of Duty Mobile แรกๆเนี่ยผมก็มีความกังวลเหมือนกันในการใช้ perk นะครับเพราะว่าเราเอ้ยคนอื่นเขาใช้อะไรวะเฮ้ยคนอื่นใช้อย่างนั้นอย่างนี้มันดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับคือไม่ผิดนะครับถ้าทุกคนจะใช้ตามคนอื่นเขานะครับแต่ทุกคนก็ต้องคำนึงถึงตัวเองด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในจุดไหนหรือว่าอยู่ใน step ไหนที่ผมบอกไปนะครับเล่นระยะใกล้กลางหรือไกลนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าทุกคนเหมาะแบบไหนนะครับถ้าทุกคนไปใช้แบบถ้าสมมติทุกคนเห็นแบบเอ้ยคนนั้นเล่น SMG หุย perk เขาดีว่ะทำไมเขาเล่นโหดวะใช้ perk ตามเขาเลยแต่เราดันไปเล่น LMG ยิงในระยะไกลอะไรประมาณนี้มันก็ใช้ได้นะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องความเหมาะด้วยเช่นกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับให้ทุกคนดูในสายตัวเองว่าทุกคนชอบเล่นสายไหนนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะครับอ่านแล้วก็คิดว่าอันไหนมันเข้ากับเราเนี่ยก็จับมาใส่เลยทั้ง3 perk ให้ครบนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งมาเล่นเกม Call of Duty Mobile ใหม่ๆนะผมก็เห็นนะคือถ่ายแบบ loadout มาให้ผมดูแล้วบอกว่าพี่ครับ loadout อันนี้โอเคหรือเปล่าส่งมาในแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยผมก็อ่านดูแล้วผมว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่ perk ให้ครบอะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยจำเป็นต้องใส่ perk ให้ครบด้วยเหรอพี่คืออันนี้ผมกุมขมับเลยนะผมต้องเปลี่ยนความคิดของเขาเลยว่า perk เนี่ยมันจำเป็นมากๆนะครับผมต้องใส่ให้ครบนะครับแล้วก็ต้องคำนึงด้วยว่าให้เหมาะกับเราให้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็เป็นการบอกต่อนะครับเทคนิคการจัด perk เนี่ยว่าจัดยังไงให้เหมาะกับเรานะครับและคนที่ถามผมมาจนผมมาทำคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าอยากให้ลองสังเกตคนอื่นดูว่าคนอื่นเนี่ยเขาใช้อะไรกันนะครับผมและลองแบบคำนึงว่าเฮ้ยเขาเล่นในแนวแบบเราหรือเปล่าถ้าเขาเล่นในแนวแบบเราก็ลองเอา perk ที่เขาใช้เนี่ยลองมาปรับใช้กับเราดูก่อนก็ได้นะครับถ้ามันเหมาะแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วโอเคแล้วนะครับก็ใช้เจ้าตัวนั้นยาวๆเลยก็ได้แต่ว่าถ้ามันแบบอนาคตถ้าเราเริ่มรู้จุดและก็ลองปรับเปลี่ยนอะไรดูก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า perk ที่ผมใช้บ่อยที่สุดใน SMG นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะอันนี้ snipe จริงๆผมใส่มาเล่นเฉยๆนะแต่จริงๆเนี่ยอันนี้เป็นเซต SMG นะครับผมก็จะใส่เป็นวิ่งเร็วนะครับเพิ่มขึ้น 5%นะครับแล้วก็ไม่โดนล็อกด้วย Score Streak นะครับผมก็พวกรถอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายก็เก็บเสียงในการวิ่งนะครับนี่แหละก็เป็นเซต SMG ของผมนะครับต่อไปเซต sniper ผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับดูกันได้นะลองใช้ตามผมดูเลยก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับลองปรับใช้กันดูลองจัดเพิร์กให้เข้ากับตัวเองนะครับผมอันนี้แนะนำนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับผมถ้ามีประโยชน์แบบไหนนะครับผมหรือว่าใครมีเทคนิคที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเพื่อที่ให้สังคมเกมเราดีขึ้นนะครับช่วยกันพัฒนาฝีมือของเราเพราะว่าช่วงนี้นี่ไปเจอเซิร์ฟนอกเช่นกันนะครับเราอะนะช่วงดึกๆนะครับก็เจอต่างชาตินะครับเราก็ต้องโชว์ความเป็นแบบ Thailand only นะครับผมเจอกัน see you again next time ครับผมบ๊ายบาย